ฮัลโหล
อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะไปรูดได้
เข้าไป
ไม่ต้องกดรูดรูดผ่าน
ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ นะฮะก็เลยเข้าตรวจสอบนะฮะปรากฏว่า เข้าตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าพบบัตร บัตรสองใบ นะฮะแล้วที่สน.ทองหล่อ เอาไปขยายผลนะครับก็จะเป็นเหตุให้ทราบว่าแล้วก็ไปค้นตามห้องพักที่โรงแรมโรสกับโรงแรมยูโร นะฮะเป็นเหตุให้พบพบคอมพิวเตอร์นะฮะ สองอันสองสองอันสองเครื่องนะครับแล้วก็เครื่อง skimmer ซึ่งพกในตัวในขณะนั้นหนึ่งเครื่อง มาจากประเทศจีนทั้งสิ้นนะฮะปรากฏว่าเป็นบัตรปลอม นะฮะบางบัตรก็เป็นบัตรจริงแต่ว่า ชื่อไม่ตรงกัน ก็คือเจ้าของกับของเขาเนี่ย นะครับไม่ตรงกัน นะแล้วก็ การสำหรับ ให้ได้ข้อมูลในการปลอมหรือแปลงซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมนะครับก็คือหมายถึงว่ามีเครื่องมือ skimmer ทั้ง read นะฮะและ write เนี่ย ไว้ในครอบครอง มันก็เป็นความผิดแล้วนะครับ นะทั้งสองทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขยายผลให้สน.ทองหล่อขยายผลต่อไปว่า ก็อาจจะเป็นผู้เสียหายที่ไปขโมยบัตรเข้ามาจากประเทศจีนหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะก็คงจะต้องให้ธนาคารตรวจสอบต่อไปนะครับ
มันมีสองอย่างก็คือมี skimmer สองตัวครั้งแรกเนี่ย skimmer จะอยู่กับตัวเขาแล้วก็มีข้อมูลที่อยู่ในที่ค้นที่เจอที่โน้ตบุ๊กก็คือมี skimmer และตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ใช้ได้สองอย่างก็คือบัตรที่เป็นบัตรจริงหรือว่าขโมยมาจากจากเมืองนอกเนี่ยแล้วก็เอามาใช้โดยที่บางบัตรเนี่ย จะมีตัวเลขคือเขาเขาเขาจะติดไว้มีรหัสพร้อมกดนะฮะมีรหัสพร้อมกดจะอยู่ข้างหลังบัตรในในในนี้เราเขาเขาเขียนไว้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือบัตรว่างบัตรว่างนะครับคือพร้อมจะใส่ข้อมูลขึ้นมานะครับการทำความผิดของก็คือบางบัตรที่มีตัวรหัสแล้วเนี่ยก็ไปกดได้เลยกับบัตรที่เป็นบัตรว่างเป็นบัตรเครดิตก็อาจจะมีร้านรับซื้อที่รู้กันนะครับตกลงในการรูดบัตร รูดแล้วไม่เอาของรูดแล้วได้เงินมาแล้วก็มาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนี่คือวิธีการแบบนี้วิธีการที่เขาใช้ทำความผิดนั้นก็เอาไปใช้นะครับ การพบเห็นถ้าแบบบัตรกดก็อาจจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่โปร่งที่ไม่ค่อยมีคนมืดๆแล้วก็อยู่นานๆอันไหนผ่านในผ่านก็ได้ตังไปไหนผ่านก็ไม่ได้ตังไปนะครับการขอทำการตรวจค้นก็พบนะของเขาเองกับบัตรประมาณสักบัตรอีกประมาณสักสามใบครับขอบคุณครับ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยสอบสวนเบื้องต้นเขาบอกว่าเพื่อนฝากเข้ามานะฮะแล้วเขาก็ถามบอกว่าไอ้มีอย่างเงี้ยไว้ในครอบครองที่เมืองไทยมันผิดด้วยเหรอมันเป็นความผิดนะ นะ ก็ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจต่อไปนะครับ ข้อมูลเนี่ยสิบแปดใบตรงกัน ผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นคนจีนทั้งหมด ในเรื่องขโมยหรือขโมยยังไม่แน่ใจแต่ก็ได้มาซึ่งบัตรสิบแปดใบที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของวันที่เจ็ด มิถุนายนเข้าบ่อย
อาจจะไม่ใช่คนไทยไม่ใช่ธนาคารไทยเขาทำที่ประเทศเขาไม่ได้ต้องมาทำที่ประเทศอื่นๆนะฮะ มีสองอย่างครับ อาจจะเป็นคนรับซื้อรับซื้อเองซื้อข้อมูลมา มีชุดข้อมูลมาให้ มีชุดข้อมูลให้รับซื้อมา ในราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่คุณมากดแล้วแต่คุณดวงคุณจะกดได้คุณกดไม่ได้อันนี้จากการสอบถามจากตำรวจท่านอื่นที่เคยจับบัตรนะพวกนี้นะฮะครับผม กระจายอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องดูต้องดูพื้นที่นั้นๆนะอย่างที่เรียนครั้งแรกก็คือมีสองอย่างก็คือ กดตู้กับรูดร้านที่ร้านที่รู้รู้กัน นะร้านที่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
Say something. I say, I say, I say, I should say I'm no guilty. Yeah. No guilty. I just meeting him. I didn't do this.
You need a lawyer.
Yeah, I, I call the lawyer. I call the lawyer, but
Later, not now.
I excited. I, I didn't do this. January, yeah. I didn't do this. No.